สามารถรับชมสารคดีเพิ่มเติมได้ที่ สารคดีดีดี
เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยสัตว์ที่งดงามที่สุด มีสัตว์อยู่ทั้งหมดประมาณ แปดจุดเจ็ด ล้านสายพันธุ์บนโลก ด้วยความมหัศจรรย์ที่มีมากมาย เราจะเลือกตัวที่ชอบท่ามกลางสัตว์ที่น่าทึ่งเหล่านี้ได้อย่างไร มีความสง่างามของวานในทะเล ความยิ่งใหญ่ของฮิปโป ความเร็วที่ยากจะเทียบเคียงของชีตา การล่อลวงที่น่าหลงไหลของงู พลังช้างสารของช้าง ความแข็งแรงของมด การซุ่มซ่อนของแมงป่อง ความสามารถที่ไม่ธรรมดาของหมึกยักษ์ พลังของจระเข้ ความสง่างามของอินทรีหางลิ่ม หรือการปรากฏตัวอันน่าเกรงขามของสิงโต ชีตา ในบรรดาสัตว์ที่อยู่ในที่ราบแอฟริกาที่รกร้างกว้างใหญ่ เมื่อพูดถึงความเร็วและสง่างาม มีตัวหนึ่งที่โดดเด่นออกมาจากตัวอื่น ชีตาที่สง่างามนั่งอย่างสงบ สายตาของมันดีมาก จนสามารถเลือกเหยื่อที่อยู่ห่างไป ห้ากิโลเมตรได้ ขาที่ยาวและหูที่ดีทำงานสอดคล้องกับร่างกายที่ยืดหยุ่นเป็นพิเศษ หากวิ่งเต็มกำลัง กระดูกสันหลังที่ยืดหยุ่นจะโค้งอย่างน่าอัศจรรย์ ทำให้ก้าวย่างครอบคลุมระยะ แปด เมตร มันใช้สามอย่างนี้ในทุกวินาที ไม่เหมือนกับนักล่าตัวอื่น ชีต้ากระปรี้กระเปร่าในตอนกลางวัน เมื่อตัวอื่นพัก มันจะตื่นตัวและมองหาอาหารมื้อต่อไป ความสามารถของชีต้าไม่มีข้อสงสัย การซุ่มซ่อนจุดเพื่อพรางตัว และร่างกายที่ก้มต่ำ ทำให้มันอยู่ในระยะพร้อมโจมตี มันวิ่งได้ หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สาม วินาที นักล่าที่สง่างามรวดเร็วนี้ไม่มีคู่แข่ง งู ผ่านผืนป่าใบไม้และกิ่งก้าน ร่างกายมีเกล็ดที่สวยงามนี้คือสัตว์ในเรื่องเล่าและตำนาน ลิ้มรสอากาศขณะที่ร่างกายยืดยาวหายลับไปในพุ่มไม้ การพรางตัวที่เยี่ยมยอดและเกล็ดที่เป็นประกายสวยงามช่วยเพิ่มความลึกลับและน่าสนใจให้กับงูกับธรรมชาติที่กลมกลืนอย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นสีรุ้งลายหินอ่อนของงูหลาม หรือลำตัวที่มีแถบสีของเดดแอดเดอร์ งูก็ปรับตัวเข้ากับการซุ่มโจมตีได้ จิ้งเหลนปลอดภัยตรงนี้แต่ห่างไปไม่กี่เซนติเมตรเจ้าแห่งการโจมตีรออยู่ ขณะที่เดดแอดเดอร์มักอยู่บนพื้น งูตัวอื่นชอบที่สูงมากกว่า ทุกที่ล้วนเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นบนพื้นป่าหรือที่คดเคี้ยวท่ามกลางกิ่งก้านของต้นไม้ งูหลามคาเป็ดก็งดงามอย่างที่ยากจะหาใครเทียบ ช้าง มันท่องไปทั่วป่าเอเชีย ด้วยเท้าขนาดมหึมาที่ไร้ซุ้มเสียงคือสัตว์ที่เปล่งประกายที่สุดในหมู่สัตว์ ช้างเอเชีย ด้วยความสูง สาม เมตร ยาว หก เมตร และร่างกายที่หนักมากกว่า ห้า ตัน ถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งโชคลาภของฮินดู และจะเป็นผู้ขจัดอุปสรรค เช่นเดียวกับสัตว์ เทพเจ้าเศียรช้างที่น่าอัศจรรย์นี้คือสิ่งที่ทรงพลังสูงสุด ช้างเอเชียที่รักน้ำชอบการอาบน้ำซึ่งจำเป็นไม่เพียงเพื่อความเพลิดเพลินแต่ยังเพื่อความเย็นและชำระล้างร่างกายใหญ่โต เมื่อราชาสองตัวปะทะกัน พลังระหว่างมันมหาศาล กล้ามเนื้องวงที่ยืดหยุ่นและงาสองเมตรเชื่อมต่อกันเมื่อแรงรวมของสัตว์ที่มีขนาดสิบตันผลักเข้าหากันเช่นนี้ ทรงพลังมีภูมิปัญญาได้รับการเคารพนับถือ ช้างผู้ยิ่งใหญ่นี้คือผู้ครองป่า หมึก ท้องทะเลมีผู้อยู่อาศัยที่น่าจับตา แน่นอนหมึกยักษ์ที่น่าหลงไหล และญาติของหมึกกระดองที่น่าตื่นตาเหล่านี้คือสัตว์ที่น่าจดจำที่สุด เทคนิคการหายตัวมากมายที่ไม่เป็นสองรองใคร มีตั้งแต่หมึกยักษ์ตัวใหญ่ที่มีขนาดห้าเมตร จนถึงบลูริงเท่าลูกกอล์ฟ และหมึกจิ๋วที่มีขนาดครึ่งเซนติเมตร หมึกทุกตัวชาญฉลาดอย่างไม่น่าเชื่อ ด้วยร่างกายที่แทบไม่มีโครงสร้างแข็ง มันจึงสามารถใช้ประโยชน์เกือบทั้งหมดจากศักยภาพได้ แม้ว่าจะต้องปรับเปลี่ยนขั้นตอนสุดท้ายเองก็ตาม แม้แต่หมึกกระดองก็ดูประทับใจ แขนที่มีตัวดูดทั้งแปดดึงที่กำบังใหม่ให้เข้าตำแหน่ง ขณะที่หัวใจทั้งสามสูบฉีดเลือดสีฟ้าไปทั่วร่างกาย นักล่าที่แม่นยำอย่างยิ่ง สายตามันดีที่สุดในโลกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง และด้วยเหตุผลที่เราไม่รู้ ทุกหนึ่งถึงสองสัปดาห์หมึกที่น่าสนใจนี้จะชอบมองหาบ้านใหม่ อินทรีหางลิ่ม การบินเหมือนอินทรีเปรียบเหมือนความสง่างามและอิสระ การบินเหมือนอินทรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการเป็นผู้ควบคุมท้องฟ้า จากคอนที่โดดเด่น มันสอดสำรวจทั่วชนบทด้วยการมองเห็นแบบสองตา การมีคู่ตัวเดียวและแบ่งหน้าที่เลี้ยงดูลูกของอินทรีหางลิ่ม แสดงถึงการเป็นคู่ที่น่าเกรงขามและน่าประทับใจ ด้วยกรงเล็บที่ทรงพลังมาก การมองเห็นที่แม่นยำและจะงอยปากที่แหลมคม มันจึงจับกระต่ายและกระต่ายป่าที่มีอยู่ทั่วไปได้ง่าย ปีกที่กางออกได้น่าทึ่งกว่าสองเมตร กับขนนกเรียวยาวสำหรับบินที่อยู่บนปีก ทำให้อินทรีโฉบตามได้อย่างสมบูรณ์แบบ ความเชี่ยวชาญในการบินนั้นยอดเยี่ยม จนจับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนพื้นขณะบินอยู่กลางอากาศได้ เมื่ออินทรีหางลิ่มเลือกขึ้นไปบนท้องฟ้าสูง มันบินในกระแสลมได้หลายชั่วโมง และขึ้นสูงที่ระดับความสูงกว่า สองพัน เมตร อินทรีที่น่าเกรงขามนี้คือเจ้าแห่งผืนดินและอากาศ แมงป่อง บนผืนดินเกือบทุกหนแห่งบนโลก ในทะเลทราย ในสวาน่า ในต้นไม้ ท่ามกลางก้อนหิน บนทราย และในกองใบไม้ มีสัตว์รีบเร่งที่มีพลังมหาศาล แมงป่อง ด้วยหางที่มีลักษณะเฉพาะและครีมที่ทรงพลังอย่างยิ่ง แมงนี้คือสัตว์ที่เราล้วนจดจำได้ ตั้งแต่แมงป่องจักรพรรดิแอฟริกาตัวใหญ่ จนถึงแมงป่องเปลือกไม้อาริโซนาพิษร้ายแรง มีแมงป่องอยู่มากกว่า หนึ่งพัน สายพันธุ์ตลอดทั่วโลก สัตว์ที่รีบเร่งชนิดนี้อยู่บนโลกมากว่า สี่ร้อย ล้านปีแล้ว มันได้เห็นการเกิดและดับของไดโนเสาร์ และด้วยทักษะการล่าที่ยอดเยี่ยมกับพิษที่ร้ายแรง มันจึงถูกกำหนดให้อยู่บนโลกนานกว่า ร่างกายที่สง่างามของมันถูกพบตอนกลางคืน เมื่อมันเป็นนักล่าที่เลี่ยงแสงแดดรุนแรงในตอนเช้า มันกินอาหารทั้งด้วงแมลงแมงมุมและแมงป่องตัวอื่น แมงป่องลมตัวนี้จึงเป็นเหยื่อที่ perfect การต่อยที่หางของแมงป่องอาจแตกต่างกันได้จากพิษที่มันมีอยู่ แต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอน มันจะส่งการผ่าตัดที่แม่นยำและแมงป่องนี้จะถูกกิน ด้วยร่างกายอันรวดเร็วซึ่งเรืองแสงในแสงอัลตราไวโอเลต หางที่เป็นพิษและกรงเล็บเหมือนคีม แมงป่อง คือสัตว์มหัศจรรย์ของโลก จระเข้ สัตว์บางตัวเราให้ความเคารพทันที ในหมู่นักล่าทั้งหมดที่อยู่บนโลก มีบางอย่างเกี่ยวกับจระเข้ก่อนประวัติศาสตร์ ที่ทำให้มันแตกต่างจากสัตว์อื่น จระเข้น้ำเค็มและจระเข้แม่น้ำไนล์คือสายพันธุ์มีชีวิตที่ตัวใหญ่ที่สุด ด้วยร่างกายทรงพลังกับการซุ่มโจมตี นักล่าที่ยอดเยี่ยมนี้ไม่หวาดกลัวสิ่งใด สำหรับฝูงวิลเดอบีสต์อพยพ การเจรจากับจระเข้ที่ถูกบุกรุกคือส่วนที่อันตรายที่สุดในการเดินทาง เหมือนมือปืนที่ซุ่มยิงในน้ำมันลงน้ำได้โดยแทบไม่เกิดเสียงขณะที่งานเลี้ยงกำลังเดินทางมาหามัน ลดจังหวะหัวใจได้ สองถึงสาม จังหวะต่อนาที นักล่าเพรียวบางที่งดงามนี้สามารถแช่น้ำได้เป็นชั่วโมง การขยายผลึกในดวงตารวมถึงเปลือกตาที่โปร่งใส ช่วยให้สัตว์ที่น่าสะพรึงกลัวนี้ทั้งล่องหนและมองเห็นกระทั่งนาทีสุดท้าย ขากรรไกรของมันเหมาะสำหรับการงับและยึดซึ่งสร้างพลังมหาศาลมาก จนเหยื่อหมดหนทางสู้ ขากรรไกรของจระเข้น้ำเค็ม สี่เมตรครึ่ง สามารถสร้างแรงกดได้สองตัน มากพอที่ฟันจะสามารถเจาะทะลุโลหะได้ จระเข้มีอัตราการแลกเปลี่ยนอาหารมาเป็นน้ำหนักที่น้อยมาก และเปลี่ยนสิ่งที่กินส่วนใหญ่เป็นพลังงาน ความสามารถภายในเช่นนี้ช่วยให้มันอยู่ได้เป็นเดือนโดยที่ไม่กินอะไรเลย ด้วยความสง่างามแบบโบราณและพลังกล้ามเนื้อมหาศาลจึงยังไม่มีใครเทียบเคียงจระเข้ได้เลย มดแดงเป็นสัตว์ที่ยอดเยี่ยมด้วยเหตุผลหลายประการ เทียบกับขนาดตัวแล้ว มดคือหนึ่งในสัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุดและมีพรสวรรค์ซ่อนอยู่อย่างมากมาย มดแดงสร้างรังชุมชนหลายแห่ง ระหว่างชุมชนสามารถมีอาณานิคมซึ่งร่วมมือกับแมลงเล็กจิ๋วเหล่านี้ได้มากถึงครึ่งล้าน มันดึงใบไม้ด้วยขากรรไกรล่างที่มีความแข็งแรง คนงานใช้วิธีที่ชาญฉลาดเพื่อทำงานให้สำเร็จ ใช้ไหมจากตัวอ่อนของมันเอง พวกมันทำการบีบเส้นด้ายละเอียดแล้วก็ใช้มันเป็นแนวกาวเชื่อม ด้วยมัดกาวจากตัวอ่อนที่มดงานจัดหามาให้อย่างต่อเนื่อง ความพยายามอย่างไม่หยุดยั้งจะดำเนินต่อไปจนงานสำเร็จ เมื่อมันป้องกันผู้โจมตีและล่าเหยื่อที่ไม่มีกระดูกสันหลัง มดตัวน้อยดื้อด้านเหล่านี้ทำได้โดยไม่ต้องต่อย แต่มันจะทำการกัดที่เหยื่ออย่างแรงจากนั้นก็ฉีดกรดฟอร์มิกจากส่วนท้ายตามไป มดงานจะส่งเหยื่อไปยังอาณานิคม ซึ่งคนงานตัวเล็กกว่าจะเฝ้าดูแลตัวอ่อนที่อาศัยอยู่ในรัง นั่นคือความสำเร็จของโลกมด ที่น้ำหนักรวมทั้งหมดของโลกมดเทียบเคียงได้กับน้ำหนักของโลกมนุษย์ ฮิปโป ที่เดินอุ้ยอ้ายอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแอฟริกา คือสัตว์ตัวมหึมาและรักน้ำอย่างฮิปโป ราชาป่ากว้างของแม่น้ำใช้เวลาวันละ สิบแปด ชั่วโมงแช่อยู่ในน้ำโคลนตื้นๆ ด้วยเขี้ยวที่สามารถยาวได้ถึงครึ่งเมตรและปากที่อ้ากว้างได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ฮิปโปมีแรงกัดที่ทรงพลังที่สุดในอาณาจักรสัตว์ ตัวผู้ที่มีอำนาจจะเป็นจ่าฝูง และควบคุมการแผ่ขยายในแม่น้ำ ในการปกป้องอาณาเขตของตนจากผู้บุกรุกรวมถึงตัวผู้คู่แข่ง ส่วนใหญ่แค่การขู่ง่ายๆก็เพียงพอ แต่ถ้านั่นไม่พอ การฟาดฟันและกัดที่ตามมาจากสัตว์ที่มีแรงมากก็มากพอที่จะสร้างความเสียหาย อีกด้านหนึ่งของชีวิตฮิปโปคือความอ่อนโยนทนุถนอมที่ลูกได้รับมาจากแม่ แม้ว่าลูกจะหย่านมเมื่อมันมีอายุได้สิบแปดเดือน หลายตัวจะยังอยู่ข้างแม่จนกว่าจะอายุ เจ็ดถึงแปด ปี และมักจะอยู่กับพี่ชายหรือว่าพี่สาว ผู้ดูแลแม่น้ำที่แช่อยู่ใต้น้ำของแอฟริกายังมีอะไรมากกว่าที่ตาเห็น สิงโต ขนาดตัวของสัตว์กินพืชที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็มากพอที่จะขัดขวางนักล่า แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ราชาแห่งอาณาจักรสัตว์ เสือและสิงโตอยู่ในอันดับต้นๆของการจัดอันดับผู้ที่แข็งแรง แต่ความสง่างามการปรากฏตัวที่น่าเกรงขามและพลังของสิงโต ร่วมกับการอยู่อย่างสันโดษและวิธีการล่า ทำให้มันเป็นสัตว์ที่มีเอกลักษณ์ในหมู่นักล่าอันดับต้นๆ ด้วยเสียงคำรามที่ดังก้องไป แปด กิโลเมตรทั่วที่ราบ ทุกตัวรับรู้ถึงการมีอยู่แม้จะมองไม่เห็น เมื่อเจ้าหญิงนิทราตื่นและต้องการล่า มีแค่ส่วนน้อยที่ปลอดภัย ใช้โอกาสในการเข้าใกล้ สิงโตไม่แสดงอาการเลือกที่รักมักที่ชังเมื่อมาถึงการเลือกเหยื่อ สิงโตคือนักล่าที่ให้โอกาส และสำหรับมันทุกอย่างคือเกมที่ยุติธรรม วานและฉลามวาน หากอยากชื่นชมความงามที่มาพร้อมกับ วานหลังค่อมที่เติมเต็มมหาสมุทรด้วยเพลงลึกลับ คือหนึ่งในยักษ์ใหญ่นั้น ฉลามวานที่งามสง่าคือปลาขนาดใหญ่ที่สุดในทะเล ส่วนวานสีน้ำเงิน ได้รับการขนานนามว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุด ด้วยความยาว สามสิบ เมตรและน้ำหนักเกือบ สองร้อย ตัน ฉลามวาน ด้วยความยาวเต็มที่ ยี่สิบ เมตรและน้ำหนัก ยี่สิบ ตัน ถือว่าเล็กน้อยเมื่อเปรียบเทียบกัน ด้วยการเคลื่อนไหวที่งดงามของหางและจุดด่างที่ประสานเข้ากับแสงแดดที่สาดส่อง ฉลามวานร่อนผ่านหน้าน้ำเขตร้อนของโลก สัตว์ที่น่าอัศจรรย์นี้มักอพยพไประยะทางไกลมาก ผ่านมหาสมุทรกว่าหลายพันกิโลเมตร ร่างกายที่น่าทึ่งดำรงอยู่ได้ด้วยการกินปลาขนาดเล็กและแพลงก์ตอนที่มันจะกรองจากน้ำ ด้วยปากที่กว้างกว่าหนึ่งเมตร ฉลามวานที่สง่างามนี้ จึงสามารถกรองน้ำได้มากกว่า หกพัน ลิตรทุกๆชั่วโมง จากสัตว์ทุกตัวที่อยู่ในทะเล สัตว์ทุกตัวที่อยู่ในป่าไม้และป่าละเมาะ นักเดินทางในดินแดนที่แห้งแล้ง และเจ้าแห่งท้องฟ้าที่ไร้ขีดจำกัด ทุกๆตัวย่อมเป็นราชาตามสิทธิ์ของตน